บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางพลตรีกวินยาวิชัยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 หัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตลำปางนำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตลำปางทหารผ่านศึกนอกประจำการนักศึกษาวิชาทหารจิตอาสาตลอดจนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ค่ะจัดกิจกรรมจิตอาสาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เนื่องในวันทหารผ่านศึกวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2569 โดยได้ร่วมแรงร่วมใจการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทั้งการตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ทำความสะอาดพื้นที่และจัดระเบียบสภาพแวดล้อมให้มีความสะอาดสวยงามและมีความปลอดภัยค่ะ ทางนี้สถานที่ดังกล่าวนะคะถือว่าเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดลำปางซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดลำปางและพื้นที่ใกล้เคียงและกิจกรรมในครั้งนี้ยังเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงพลังความสามัคคีของจิตอาสาทุกภาคส่วนที่ร่วมกันทำความดีเพื่อสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆค่ะ